สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่กับแบรนด์นิสสันนะครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ แบรนด์นิสสันครับ เป็นแบรนด์ ที่เราค่อนข้างที่จะ คุ้นเคยกันเลยทีเดียว นะครับ อันนี้คือ navara navara ตัวนี้รุ่นไหนเอ่ยเราดูซิ
ได้โบชัวร์แล้วนี่จ้ะ ครับผมสอบถามแล้วนะครับ
แบบนี้ ครับ โอ้ อันนี้รุ่นไหนครับ เป็น navara รุ่นไหนเอ่ย
เป็น navara Black Edition แต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้
Black Edition เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้กี่ speed ครับ
เจ็ด speed ครับ
แต่ speed เครื่องยนต์
สองจุดสามเทอร์โบคู่
สองจุดสาม เทอร์โบคู่
ใช่ครับ
โอ้โห แรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบ แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แรงบิด เดี๋ยวกันนะ เรา เดี๋ยวผม
เราลองเปิดโบรชัวร์เลยครับ
ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ เพราะว่าเผื่อ เอฟ ซี เขา
แรงบิดผมลืม
เขาเขาเขาแบบ อ่าอยากได้รถสักหนึ่งคันที่เป็น
เดี๋ยวผมต้องเอาแคตตาล็อกมาให้ก่อน เพราะอันนี้จะเป็นแคตตาล็อกหัวเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่รอนี้ครับ
โอเคครับได้ได้ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวภายในก่อน อ่าในส่วนของภายในครับมาดูครับ ความเป็น คลาสสิก เอ้ยไม่ใช่ความเป็นอันนี้ของเขาผมรู้สึกว่า ได้อยู่นะเฮ้ยเออว่ะเบาะค่อนข้าง ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะแต่แต่รู้สึกว่าจะลึกๆสำหรับผมนะ แอบลึกนิดนึงนะครับผมไม่ได้ใส่น้ำหนักอยู่เก้าสิบกว่าโล อ่ะเราดูก่อน ภายในก็จะมี แบบนี้แต่เสียอยู่อย่างเดียวครับไม่มีที่วางแก้วนี่แหละ เสียอยู่อย่างเดียวนะครับผมได้มาเจอตัวจริงของรถแล้ว นะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบสามก้าน multifunction ครบนะครับ multifunction ครบ
แบบออโต้
เกียร์ออโต้ไม่มี ไม่มี
แรกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเออมี paddle shift งงๆว่ะ นี่ครับ อันนี้มี cab มี
อ่ะพี่ผมเอาแคตตาล็อกมา
ครับ อันนี้แคตตาล็อกเนาะ
ครับ
เอออยากให้รีวิวให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
จริงๆปกติ Black Edition เกียร์ออโต้ตัวนี้จะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอ่าไม่ได้ทำออกมา อันนี้เป็นทำออกมาใหม่ให้
อ๋อก็คือแบบ
ได้สีใหม่แล้วก็
สีใหม่แล้วก็เป็นยังไงครับ
แล้วก็เป็นอ่าสติกเกอร์ Black Edition
ครับ
ครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ปกติ ตัว Black เนี่ย เราจะทำมาเฉพาะเกียร์ธรรมดา
อ๋อ
อ่า ในใน cab นะครับแต่พอมาในงานนี้
ครับ
พิเศษเพิ่มขึ้นมาให้
จัดมาให้เลยจัดมาให้เลยโอ้โห
ใช่แล้วถูกต้อง ใช้ในราคาที่แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันไม่แพงนะ
ครับ
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงครับ
จับจับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็
ครับผม เครื่องแรงด้วย
สองจุดสาม ลิตร เครื่องก็แรงด้วย
สอง ใช่ครับผม
โอ้โหเออแล้วภายในผมว่าอันนี้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมครับ
โอเคครับ เบาะผ้าครับเบาะผ้า
เบาะผ้าเออ
ถ้าเป็นรุ่น Black Edition จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมด
เบาะหมดเลย
ใช่ครับ
อืม เออ ผมว่ามันนั่ง เนี่ยมันเหมาะแสดงว่า
มันมันนิ่มกว่าหนัง
เอ้ยมันแสดงว่ามันออกแบบมาสรีระสำหรับคนตัวอ้วนตัวใหญ่เลยนะเนี่ย เพราะว่าเออ
ใช่ครับ แล้วก็ช่วยในเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าเรื่องความร้อน
ความร้อน
รถตากแดดเนี่ย
อ๋อรถตากแดด
มันจะมันจะไม่ร้อนเท่าเบาะหนัง
อืมครับผม
นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องฝุ่น
ฝนฝน
เรื่องฝุ่นเรื่องน้ำ
เป็นเรื่องปกติครับ
เรื่องปกติครับผม โอเคครับผม ได้ครับ
นั่นแหละ ผมว่าเออเบาะเบาะตรงเนี้ยสำหรับคนคนสรีระอ้วนๆอ่ะ
โอเค กระชับ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อสำหรับอ่าคนไทยชอบเป็นอ่าอะไรนะโรคหมอนรองกระดูกครับ
เหมาะด้วย หมอนรองกระดูกใช่ไหม
ใช่ครับกรณีขับรถนานๆรถติดในกรุงเทพอะครับผม
อืม ครับ อืม
ครับ
เออ อ๋อไอไอเบาะตัวนี้ก็สามารถสามารถตั้งตั้งองศาได้ใหม่ถูกไหมครับไอไอเบาะข้างบนอ่ะ
ใช่ปรับปรับได้ครับใช่
ปรับองศาได้ใหม่ อ๋อ เออเออเออก็ดีเหมือนกันนะ อืม แต่เสียอย่างเดียวผมผมเป็นคนชอบอะไรที่แบบ อ่าอำนวยความสะดวก แต่ตามจริงอ่ะอยากให้นิสสันใส่มาจริงๆเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
ครับ ที่วางแก้วเหรอครับ
ใช่ครับ มันไม่มีตรงนี้
อ๋อตอนแรกมีเขา ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะตัดออกทำไม <laughs> ครับผม
เออนะ เออ ควรจะมีผมว่าเนี่ย
ครับ
ความเท่มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมนี่ไง
อะไรนะครับ
ความเท่ของมัน
อ๋อ Blue Spark อ่า
บางรุ่นไม่มีนะครับ บางรุ่นไม่มีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออบางรุ่นไม่มีนะ บางยี่ห้อก็ไม่มีด้วย
ครับผม
เออ แล้วดูนะไหนลองลองดู cab ซิเป็นยังไงบ้าง
ครับ
cab อ่าเฮ้ยผมรู้สึกว่า Navara มันกว้างขึ้นนะ
ครับ
กว้างขึ้นจากรุ่นก่อนนะ ความรู้สึกผมนะ จับต้องได้จริงๆ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าผมเคยไปลองนั่ง Navara ตัวสักประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ที่เคยไปแอบนั่ง
ครับ
แอบนั่ง cab มันอะ
ครับ
รู้สึกว่ามันกว้างขึ้น กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยสายตานะ
อ่าเออแต่จริงๆ ถ้ามีเบาะเข้าไปเนี่ย มันก็จะดูเหมือนว่าอาจจะเต็มพอดีใช่เพราะว่าถ้ากรณีลูกค้าซื้อไปเนี่ยเราต้องมีเบาะแถมให้
เต็มพอดีใช่ไหมครับ อ๋อ ก็คือมีเบาะแถมให้ เออ
ใช่
ทุกวันนี้ก็นั่ง cab ได้ตามปกติแล้ว
ใช่ เพราะว่ากฎหมายนี้ใช้ประเทศไทยไม่ได้หรอกครับ เพราะเราอยู่คู่แคบมานานครับ
ครับ เออ ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ต้องครับ
เออ นั่งได้เนาะ นั่งได้
ครับ
อ่า แล้วก็ เออ ข้อดีของ Navara ที่ผมอยากชมเลยก็คือมีแอร์หลังให้
ใช่ครับ
ซึ่งแบรนด์อื่นไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี อันนี้คือ ก็อันนี้คือเราชมกันแบบตรงๆ ผมครั้งแรกที่ผมไปเจอ
ครับ
Navara ผมบอก เฮ้ย แอร์หลัง
อืม
มีให้ ทำไมแบรนด์อื่นไม่มี
และแอร์เย็นมากด้วยครับผม
โอ้โห แอร์เย็นมากด้วย อืม แล้วเซลล์เคยขับไหมครับ ตัว automatic เป็นยังไงบ้างครับ
เคยครับ เอ่อ อัตราการกินน้ำมันในเมืองก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม กิโลลิตร
สิบสาม กิโลลิตร ก็พอๆกันถัวเฉลี่ยไปเลยเนาะ
อ่าใช่ แต่ถ้าเกิดออกนอกเมืองวิ่งดี อ่า วิ่งแบบว่าความเร็วคงที่ ร้อย ร้อยยี่สิบ
อ่าครับ
ก็แตะได้ สิบเจ็ดสิบเก้า กิโลลิตร
ยังแตะได้อยู่ใช่ไหม
แต่ไม่เคี่ยนนะพี่ ไปเรื่อย
แบบออกเขาเรียกว่าไม่เค้น
ๆ ไม่เค้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แตะได้ครับสิบเจ็ดสิบเก้า
อืมอ่าแตะได้
กิโลลิตรได้ ทำได้
อ๋อ
ครับผม
พอดีผมไม่ใช่อย่างนั้น ผมสายเหยียบ
แต่ถ้าเหยียบอย่างเดียวเลย เคี่ยนอย่างเดียวเลย อันนั้นก็จะกลับมาอยู่เหมือนอยู่ในเมือง แต่ไปวิ่งต่างจังหวัดเท่านั้นเองครับผม
อ๋อ
ครับ
รู้สึกว่ามือมือเปิดมันจะลึกๆไปหน่อยนะ เนี่ยสำหรับถ้าถ้าคนมือ
อ่า
ถ้าคนมือมือไม่
ทำแบบเนี้ย
มือไม่ยาว
มันได้ความแข็งแรงครับพี่
ความแข็งแรงใช่ไหม
บางคนอยู่ตื้นๆอย่างเงี้ยกระชาก
ออกกระชาก
แตกหมด ใช่
ไม่คือความรู้สึกผมอะน่าจะขยับมาหน่อยหนึ่งเนาะผมว่านะ
เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าใช่ใช่ใช่
น่าจะขยับมาอยู่ประมาณสักตรงเนี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยล็อกตรงนี้เอาไว้เหมือนเดิม
แต่ที่ทำออกมาเพื่อสำหรับส่วนหนึ่งเลยก็คือเด็ก
ไว้เหมือนเดิม เด็กใช่ไหมครับ
เด็กเปิดง่ายง่ายเกินไปมันก็ไม่ดีครับพี่
อืม อ๋อครับ
โอเค
เออใช่ใช่ใช่เอออุ้ยสุดยอดสวยงาม
อ่า ครับผม
ชอบอะเป็นรถที่ผมว่าอเนกประสงค์พอสมควรนะ
ครับ
รุ่นนี้ถือว่านิสสันไม่เคยทำรถประหยัดน้ำมันได้ขนาดนี้เลยนะกล้ากล้าคุยกัน
ใช่ครับ กล้าคุยเพราะว่าเครื่องบล็อกนี้มันออกแบบมาเนี่ยสำหรับสำหรับแบบเอาไว้วิ่งแรงก็ได้ประหยัดก็ดี
ตรงๆนี่แหละ อืม
นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆก็คือเทอร์โบคู่
เจอโบคู่อีก
ซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่แค่สองเจ้าเท่านั้นที่ทำออกมา
อ่าครับ
นั่นก็คือ Navara เรากับฟอร์ด
ออฟอร์ดอ่าใช่
แต่ฟอร์ดที่ต้องไปเล่นตัวท็อปถึงจะได้เทอร์โบคู่
อ่าใช่ครับใช่ครับอ่า
นี่ไม่ต้องท็อปเลย ก็ได้เทอร์โบคู่ไปขับ
อันนี้คือ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับหรือยังไง
ถูกต้องเพียงแต่ว่าขอให้เป็นเกียร์ออโต้เท่านั้น
เกียร์ออโต้เท่านั้น
ถึงจะได้เครื่องรุ่นนี้ที่เป็นเทอร์โบคู่
อืมครับผมเอออันนี้ไซส์ไซส์ยางเป็นไซส์ยางอะไรครับ
อ่าฮะ โอเคครับ ขอบสิบแปดครับพี่
สิบแปดหน้ายางก็คือเป็น
หน้ายางจะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่สอง
อ่าอ๋อ สองห้าห้า
หกสิบอาร์สิบแปด
หกสิบอาร์สิบแปด
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นหน้ายางแคบอยู่
ก็สเปครถกระบะทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสิบแปดหมดแล้ว
อ่าครับแต่หน้ายางมันจะแคบหน่อยปกติมันจะเป็นมันจะควรจะเป็นสองหกห้าแต่สามารถไปอัพยาง
นะครับ ถ้ายางแคบ อัพยางได้ก็คือเป็นอัพช่วงที่แบบเริ่มใกล้จะเปลี่ยนยางนะ
อัพยาง ครับเออ
ดีกว่า เพราะยางที่แถมมาให้ก็ยี่ห้อดีอยู่แล้วโตโย
โตโยอ๋อโตโยเออหนึบไหมครับหนึบไหมสำหรับเผื่อเผื่อมี
ครับ ก
เอฟซี
็
อยากอยากจะบอกว่าเฮ้ยอ่ะ
ที่ที่เคยขับอยู่นะฮะ มันมันมันก็ใช้ดีนะพี่ มันไม่ได้ว่าร่อนเพราะเรื่องระบบความปลอดภัยของ
ไม่ได้ร่อนใช่ไหม นิสสันเขา
ของนาวาร่าเขาใส่มาให้แล้ว
ครับ
บางทียางก็ส่วนหนึ่ง แต่ความปลอดภัยการทรงตัวหรือการเลื่อนเท่าไหร่เขามีใส่มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็คือมีใส่อันนี้คือเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นยกสูงหรือเป็นตัวเตี้ยครับ
อันนี้ตัวยกสูงครับ
ยกสูง
ครับ
ยกสูงแล้วใช่ไหม
ครับผมคาลิเบอร์
โอ ออคาลิเบอร์
คือถ้ายกสูงเนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่ตัวแบบ อ่าต้องยกตัวอย่างเช่นนะคู่แข่งเช่น Raptor อย่างเงี้ย
อ่าครับ
ซึ่งเขาจะทำแบบเหมือนรถ four wheel ชัดเจนเลย เรื่องล้อเรื่องยางอะไรเขาใหญ่ไปหมดนะครับ
อืม ครับครับครับเออเออเออตัวนี้ก็เป็นยางยางแบบ all terrain หรือ high high terrain เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ คือเป็นเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปลุย
เอาไปลุยก็คือแบบทางเรียบเฉยๆ
ถูกต้องนอกจากถ้าจะลุยก็ต้องเป็นรุ่น
อ่า
Pro ทู
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้อ๋อโปรโฟเอ็ก
Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นยาง
อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นสี่ประตู
ก็จะเป็นยาง
ถูกต้องไหมครับสี่ประตูใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยพร้อมลุย
พร้อมลุยเลยอ๋อก็คือโอ้ยางนี้ก็แอบแอบเสียงดังกูเหมือนกันนะ
อ่า ใช่ <laughs> ผม
<laughs> แอบดังๆเหมือนกันนะไม่
ครับ
ไม่นิ่มแล้วก็เสียงดังด้วยแอบแอบนะแอบแอบนะ
ใหม่ๆก็ยังโอเคอยู่ครับพี่
ครับ
ครับ
คือยางเกินเกินสองปีไปก็ก็ก็เป็นกันทุกค่ายแหละไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน
ใช่ ใช่
เออต่อให้คุณใช้ Bridgestone ก็เหมือนเดิมแหละครับ
ครับผม
จริงๆเพราะว่าผมแต่แต่ถ้าถ้าเป็น Dunlop ก็ก็ก็นะ <laughs> ควรจะเปลี่ยนทิ้งตั้งแต่ตั้งแต่มีแต่แต่เท่าที่สังเกตมาเนี่ยก็คือนิสสันไม่เคยจับคู่กับ
ครับ
Dunlop เลย เท่าที่
มี มี
มีอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเป็นรถรถรถเก๋งใช่ป่ะ
แต่ว่าจะเป็นรถเก๋งมากกว่าครับ
รถเก๋ง อ๋อ แต่ว่าถ้ารถกระบะส่วนใหญ่เท่าที่ผมเคยเจอนะ ไม่ได้จับคู่กับ Dunlop เลยสักครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ครับผม
เออ เออ ว่างๆเดี๋ยวต้องหาทดลองขับบ้างแล้วแหละเพราะว่าเราดูแต่ตามสื่อไง
ได้เลยครับ
ตามสื่อเรา มันไม่สามารถตอบโจทย์เราได้ว่าแรงหรือไม่แรง เพราะว่าเราเคยเราเคยขับตัว
อาโอเคครับผม
สองจุดห้า รุ่นเก่า
ครับ
ยังไม่ได้สับเกียร์เลยออกตัวจากศูนย์โชว์รูมปื๊ด เฮ้ย แป๊บเดียว สี่พันห้าร้อย รอบแล้วเหรอ
อา ครับผม
ไวมาก
ครับ
อืม
โอเคครับพี่
กำลังเหลือๆ กำลังเหลือๆ
ได้ครับผม
ขอบคุณ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับอ่า
ได้ครับพี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผม
ครับผมนะครับครับ ครับ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ซึ่งเป็นความรู้ใหม่นะครับสำหรับคนที่จะมาออก อ่า Nissan navara นะครับ ก็มี Pro โฟร์ เอ็กซ์ แล้วก็มีแบบ อ่า Black Edition นะครับ Black Edition ก็อาจจะออกเสียงผิดนะครับ ที่นี่มีรถตู้ด้วยนะครับ มีรถตู้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็มาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็มีให้ทุกอย่างนะครับ ความปลอดภัยให้ครบนะครับ กระบะลึกอยู่นะ นี่กระบะลึก ทั้งตัว Edition แล้วก็ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เหมือนกันครับนั่นนะก็คลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ